สวัสดีเพื่อนๆชาว Tower of Fantasy ทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมนาย Justinated คนเดิมนะอ่ะวันนี้นะครับผมมาคุยในเรื่องของ Tier List PVP นะครับ ก็อย่างที่เราทราบกันดีเนาะว่า PVP มันเปิดมาได้ประมาณสัก สองถึงสาม วันแล้วนะครับ หลายๆคนก็คงได้ลองเข้าไปเล่นดู แล้วก็อยากจะรู้ว่าตัวละครไหนมันเก่งมากน้อยยังไงใช่ไหมครับ ตัวผมเองก็เข้าไปลองเหมือนกันประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เกมได้มั้งนะครับเออไม่ค่อยมีเวลาเยอะนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมก็เอาข้อมูลนะครับในส่วนของ meta ไต้หวันนะครับ แล้วก็ในส่วนของเอ่อข้อมูลที่ผมลองเล่นเองดูนะครับ มามาแชร์ให้ฟังละกันนะครับ เพราะงั้นก็ก็เลยออกมาเป็น tier list ลักษณะแบบนี้เนาะ แต่ก็ disclaimer ไว้ก่อนละกันว่า tier list อันเนี้ยเป็นความเห็นส่วนตัวของผมเนาะนะครับ อย่าไปซีเรียสอะไรกับมันมากนะครับ หลักๆแล้ววัตถุประสงค์ของผมคือการเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียของแต่ละตัวละครมากกว่านะครับเพราะงั้นถ้าเราทราบข้อดีข้อเสียของแต่ละตัวละครแล้วนะครับ
Okay.
ถ้าเรากลบจุดเสียแล้วดึงจุดเด่นออกของตัวละครเหล่านั้นมาได้ ทุกตัวละครมันเล่นได้หมดนั่นแหละครับ ดังนั้นก็อย่าไปซีเรียสอะไรกับตัวของ tier list อะไรมากมายเนาะ ก็ฟังเอาเป็นความบันเทิง แล้วก็เอาไปจัดไปช่วยในการจัดทีม เป็นไอเดียในการจัดทีมของเราแล้วกันนะครับอ่ะแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันก็ขอฝาก OverT Top Up ด้วยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ OverT Top Up เขามีเติมในส่วนของเกม Tower of Fantasy แล้วเนาะนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าราคาลดจากตัวของร้านค้าในเกมพอสมควรเลยนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อทางร้านได้โดยตรงผ่านทางแฟนเพจและก็ไลน์เลยนะครับ ลิงก์ของตัวทางร้านเนี่ยผมทิ้งไว้ให้ description ใต้คลิปนะครับอ่ะ tier list ในส่วนแรกนะครับจะเป็น tier list ของตัวละคร Shatter นะครับจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการเอาไปต่อสู้มอน หรือว่าเอาไปต่อสู้กับศัตรูที่เป็นคนด้วยกันนะเนาะนะครับ ตัวละคร Shatter ยังไงก็สำคัญนะครับ เพราะเกราะในเกมนี้มันช่วยลดทอน damage ของเราได้เยอะมากๆนะครับ แล้วก็ยิ่งใน PVP เอง หากเราสามารถเจาะเกราะ monster ได้นะครับ หรือว่าเจาะเกราะศัตรูได้ เขาจะติด stun ครับอาจังหวะนั้นแหละเป็นจังหวะที่เราสามารถประโคม
Okay.
damage ใส่เขาได้เลย เพราะงั้นตัวละคร Shatter เลยสำคัญมาก และควรจะมีอย่างน้อย หนึ่ง ตัวในทีมนะครับ ทีนี้เราควรจะเลือกใครมาอยู่ในทีมของเราดีนะครับ ตัวละครที่ผมมองว่า PVP แล้วโหดมากๆนะครับในฐานะตัวละคร Shatter ก็คือ สอง ตัวละครนี้ครับ ได้แก่ตัวของเมอริลแล้วก็ฮูมานะครับเอ่อตัวเมอริลเองเป็นตัวละครที่สามารถกัน ซี ซี ได้ระหว่างที่เขาทำการ Shatter หรือว่าเจาะเกราะมอนนะครับหรือว่าศัตรูเองก็ตามนะครับตัวของเมอริลมันกัน ซี ซี ได้จากตัวของ skill อาวุธ แล้วก็ในการของการชาร์จโจมตีนะครับทำให้ระหว่างที่เราเข้าไปนัวหรือว่าการเอ่อเข้าไปเจาะเกราะของตัวศัตรูเองเนี่ยนะครับมันทำให้เขาไม่ต้องกลัวอะไรครับอ่าเจาะเกราะก็ดี damage ส่วนตัวก็โอเคนะครับ แถม ซี ซี เขาก็ไม่ต้องกลัวด้วย เพราะงั้นเมอริลเลยค่อนข้างโอเคมากๆในฐานะตัวละคร Shatter นะครับ ส่วนโฮมาเองก็ไม่ได้แย่นะครับ ตัวละครนี้ก็สร้างความได้เปรียบในการ หนึ่งหนึ่ง หรือว่าในการเข้าไปโจมตีระยะใกล้เช่นเดียวกันนะครับโฮมาเองมี skill ที่ช่วยลดทอน damage ได้ทำให้พอแลกกันแล้วเนี่ยนะครับเออพอแลกด้วย skill ที่เท่ากันเนี่ยโฮมามักจะได้เปรียบเสมอ เพราะว่าตัวเองสามารถลดทอน damage ได้นั่นเองนะครับ ก็เลยกลายเป็น combo ที่ค่อนข้างโหดมากๆเลยนะ ถ้าเราเล่น สอง ตัวละครนี้คู่กันนะครับ ระหว่างตัวของเมอริลแล้วก็ฮูมาตัวหนึ่งสามารถ ลดต้าน ซี ซี ได้ใช่ไหมครับ อีกตัวหนึ่งลดทอน damage ได้ ก็เลยกลายเป็นว่าโอ้ระยะใกล้นี่โหดมากๆเลย ตัวเองไม่ค่อยโดน damage ทำ damage ได้ฝ่ายเดียวเลยเป็นต้นนะครับตัวละครอื่นๆนะครับที่สามารถ shatter ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ามีค่า shatter ที่สูงใช่ไหมครับก็จะมีอีก สอง ตัวด้วยกันคือชิโร่แล้วก็ตัวของคิงนะครับสองตัวละครนี้ไม่มีเรื่องของการต้านสถานะ แล้วก็ลดทอน damage เนาะนะครับทำให้เลยเวลาเราเข้าไปนัวเนี่ยต้องอาศัย skill play ที่สูงมากพอสมควรเหมือนกัน เพราะฉะนั้น tier ก็เลยตกลงมาจากตัวของฮูมาแล้วก็ตัวของเมอริลนะครับผมน่าจะให้ชิโร่สูงกว่าตัวของคิงเล็กน้อยนะครับด้วยความที่ว่าชิโร่เล่นง่ายกว่านิดนึงตรงที่เขาสามารถเล่นระยะได้นะครับตัว skill ของเขาเป็นลักษณะของกงจักรใช่ไหมครับทุกคนมันสามารถปาจากระยะไกลได้นะครับจริงๆก็ไม่ได้ไกลมากหรอกแต่ว่ามันพอทิ้งระยะได้เนาะมันทำให้เราเล่นได้ง่ายกว่านะครับส่วนคิงเองจริงๆแล้วก็ต้องอาศัย combo ที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็ต้องอาศัย skill play ในการเจาะเกราะค่อนข้างสูงเหมือนกัน เพราะว่าเออเขาเรียกอะไรล่ะเหมือนกับว่าเขาต้องไปไปนัวครับแต่ว่าตัวเขาเองไม่ไม่ได้มีการต้าน ซี ซี อะไรนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสโดนขัดสูงนะครับแล้วก็เล่นระยะใกล้ด้วยทิ้งระยะเหมือนชิโร่ไม่ค่อยได้นะครับเพราะงั้นโดยโดยภาพรวมแล้วในในในฐานะตัวละคร shatter เนี่ยผมเลยให้คิงน้อยกว่าซีโร่นะครับอ่ะแต่อย่างไรก็ดีนะครับผมก็ไม่ได้บอกว่าห้ามเล่นชิโร่กับคิงในโหมด PVP นะนะครับสองตัวละครนี้ยังไงซะมันเป็นตัวละครที่ใช้ในการ shatter เกราะนะครับหากเราไม่มีเมอริลหรือหากเราไม่มีฮูมายังไงซะก็คุ้มครับที่เราจะเอาชิโร่หรือว่าคิงเข้าทีมนะครับเพราะเกราะในเกมนี้สำคัญมากจริงๆนะครับมันลดทอน damage ได้เยอะมากๆ แล้วก็มันเอ่อมันช่วยในเรื่องของการ stun ศัตรูด้วยนะครับหากเราไม่มีตัวละครในการ shatter เลย เราจะเสียประโยชน์ในส่วนนี้ไปนะครับเพราะฉะนั้น
Okay.
นะครับต่อให้เป็นตัวละครที่เอ่อแย่กว่าตัวของเมอริลหรือว่าฮูมาในแง่ของการ PVP ก็ตาม หากเราไม่มี สอง ตัวละครนั้น การใส่ สอง ตัวละครนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับคราวนี้มาดูตัวละครอื่นๆกันบ้างนะครับเอ่อตัวละครเหล่านี้ผมไม่ได้จัดเป็นประเภทเอาไว้ชัดเจนเนาะ จริงๆมันมีการจัดประเภทของเกมอยู่ใช่ไหมครับ เกมเขาจะจัดตัวของเอ่ออย่างเช่นตัวซีโร่เองเขาก็จะเป็นตัวของสาย support สาย heal ใช่ไหมตัวของซาเมียเองก็เป็นสาย ดี พี เอส อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ แต่โดยภาพรวมแล้วเวลาเราเล่น PVP เนี่ยตัวละครเหล่านี้มักจะมองรวมๆกันมากกว่าว่าเป็นตัวละครที่ทำ damage เพียงแต่ว่า utility ของแต่ละตัวมันจะมีความแตกต่างกันอ่ะบางตัว heal ได้ บางตัว ซี ซี หนา บางตัวรี ดี พี เอส ได้ค่อนข้างดีอะไรเงี้ยนะครับ แต่โดยภาพรวมแล้วก็จะมีความสำคัญพอๆกันขึ้นอยู่กับวิธีการ build ทีมของเรามากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นผมจะขอพูดรวมๆไปเลยละกันไม่จัด tier แยกเหมือนตัว Shattering เนาะอ่ามาดูทีละตัวกันนะครับ ตัวละครที่ผมน่าจะเอาขึ้น เอส เอส tier เพราะว่าตัวละครนี้ค่อนข้างเล่นง่าย แล้วก็ โอ พี มากๆ ถึงแม้ว่าเราไม่ค่อยมี skill play เยอะเนาะนะครับ นั่นก็คือตัวของ Nemesis แล้วก็ตัวของ Coco นะครับ ตัวของ Nemesis เองนะครับ มีความมีจุดเด่นที่ว่าตัว Nemesis เองเป็นตัวละครระยะกลางนะครับ มันทำให้เราเล่นระยะได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ถึงแม้จะเป็นตัวละครระยะกลางนะครับ แต่ระยะใกล้เขาก็ไม่แย่เลยนะครับ ตัวตัว Nemesis เองเนี่ยสามารถใช้ตัวของ skill อาวุธนะครับในการสร้าง Electrode ได้นะครับทำให้เป็นเป็นลักษณะของตัวละครทำ damage จากนอกสนามด้วยนะครับ เวลาศัตรูเข้ามานัวใกล้ๆเราใกล้ๆตัวของ Electrode เนี่ยนะครับ เราจะมีโอกาสในการทำ damage ถึง สอง ทางนะครับ ก็คือตัวอาวุธเองใช่ไหมครับ แล้วก็จากตัวของ Electrode ด้วย พอเราแลก damage กันเนี่ยซึ่งซึ่งหน้าใช่ไหมครับตัวของคนที่มีเนเมซิสเนี่ยมักจะดูดีกว่าเสมอเลย
Okay.
เพราะว่าเรื่องของการที่ว่ามีตัวละครช่วยทำ damage หรือว่ามีเสาอิเล็กโทรดช่วยทำ damage นะครับแล้วไม่ใช่มีแค่เสาเดียวนะทุกคนตัวเนเมซิสสามารถสร้างได้สูงสุด สอง เสานะครับเพราะฉะนั้นซะโอ้โหนะครับ ยิ่งแรงมากๆเลยนะครับเวลาที่เราเราเจอกับตัวเนเมซิสเนาะนะครับอีกทั้งตัวเนเมซิสเองก็ยังมีความสามารถในการ heal ด้วยนะครับเพราะงั้นในเรื่องของ damage ก็ครบเครื่องในเรื่องของการ heal ก็ครบเครื่อง ตัวละครนี้เลยโหดมากๆในโหมด PVP ณตอนนี้นะครับอีกตัวละครหนึ่งที่โหดเช่นเดียวกันก็คือตัวของโคโค่นะครับโคโค่เนี่ยเป็นหนึ่งตัวละครที่ ซี ซี หนามากนะครับเมื่อเวลาเวลาเรากดโจมตีธรรมดา สอง ครั้งและกดชาร์จโจมตีใช่ไหมตัวเขาจะสามารถยกศัตรูได้นะครับแล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นตัวละครธาตุน้ำแข็งนะครับเขาก็สามารถแช่แข็งศัตรูได้เช่นกัน ในจังหวะนั้นเราซัดอะไรใส่เขาได้เต็มที่เลยนะครับจะวิ่งเข้าไป shatter เกราะเขาก็ได้จะทำ damage ใส่เขาจากระยะไกลก็ได้ เพราะงั้นตัวโคโค่เองเป็นตัวละครที่ ซี ซี หนามาก แล้วก็ตัวเขาเองก็สามารถ heal ได้ด้วยนะครับแล้ว heal ได้จาก สองท่าเลยด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ skill อาวุธเอง หรือว่าตัวของ ulti ด้วยนะครับเพราะงั้นโดยภาพรวมแล้วดีมากๆนะครับอีกทั้งการโจมตีปกติของเขาหรือว่า skill ต่างๆของเขาเนี่ยนะครับยังสามารถสร้างพลังงานหรือว่าสร้างไม้ตายให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ด้วย ด้วยความที่ว่าค่าชาร์จของเขาสูงมากๆ ด้วยการที่เขาเป็นตัวละคร heal นะครับเพราะงั้นโดยภาพรวมคือดีหมดเลยครับชาร์จไม้ตายไวนะครับ heal ดีนะครับ ซี ซี เอ่อศัตรูได้โอเคนะครับเพราะงั้นโดยภาพรวมโคโค่เลย โอ พี มากๆตัวละครสาย heal ที่อาจจะดูแย่ลงมาหน่อยแต่ก็ยังจัดอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับก็คือตัวละครอย่างซีโร่นะครับตัวละครนี้ก็ครบเครื่องเช่นเดียวกันนะครับมี ซี ซี นะครับมีเรื่องของการสร้างเกราะมีเรื่องของการ heal คล้ายๆกับตัวละครเอ่อ heal สองตัวที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับเพียงแต่ว่าเขาไม่ค่อยสุดสักทางอะครับเอ่อ damage เอ่อโดย damage ส่วนตัวของตัวซีโร่เองก็ไม่ได้สู้กับเนเมซิสได้ใช่ไหมครับเรื่องของการ heal ก็ไม่ได้แรงเท่ากับตัวโคโค่การที่ตัวละครมันไม่สุดสักทางมันทำให้เราบิวเอ่อสายของตัวทีมของเราได้ค่อนข้างยากนะครับแล้วก็มันก็เลยทำให้แบบว่าเออการเล่นเนเมซิสหรือว่าโคโค่ไปทางใดทางหนึ่งเลยมันดูดีกว่านะครับแต่ก็ไม่ได้แย่นะครับก็ยังยังเห็นว่าตัว
Okay.
tier ของตัวซีโร่เองก็ยังอยู่ S tier อยู่เนาะนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังสามารถใช้งานได้ดีนะครับอีกตัวละครหนึ่งที่ผมอาจจะให้ S tier เช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คือตัวของโครนะครับโครมีความเก่งกว่าตัวละคร ดี พี เอส ตัวอื่นในโหมด PVP ตรงที่ว่าเขาสามารถทำ Jetpack Cancel ได้นะครับตัวโครจะสามารถกระโดดแล้วก็กดใช้งาน Jetpack พร้อมกับกดใช้งาน skill ในส่วนของการโจมตีปกติเนาะทำให้เขาสามารถพุ่งไปพุ่งมาได้นะครับกระโดด Jetpack พุ่งกระโดด Jetpack พุ่งสลับไปสลับมาอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ด้วย passive ของเขาที่สามารถเวลาที่เขาโจมตีใส่หลังศัตรูนะครับเขาได้ค่า cri เพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็น cri rate หรือ cri damage ก็ตามนะครับการพุ่งไปพุ่งมาแบบนี้มันมีโอกาสในการโดนหลังเราเยอะอยู่แล้ว ยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าสมมติเราเล่นคู่กับตัวละครที่สามารถ shatter ศัตรูได้ดีนะครับเราเจาะเกราะเขาได้เขาติด stun ยังไงซะก็ตีหลังได้ครับเพราะงั้นตัวของโครนะครับหากเราใช้ Jetpack Cancel ได้ค่อนข้างดีนะครับจะจัดเป็นตัวละคร ดี พี เอส ที่โหดมากๆรีด ดี พี เอส ได้ไวมากๆหากศัตรู โดน Shatter มอนจนติด stun นะครับพุ่งไปมาสัก สองสาม รอบก็คือน่าจะขิดแล้วนะครับเพราะงั้นเลยเป็นตัวละคร ดี พี เอส ที่ที่โกงมากๆ แต่อย่างไรก็ดีถ้าสมมติเราทำ Jetpack Cancel ไม่ได้ ตัวละครนี้ก็น่าจะตก tier ลงมานะนะครับเพราะงั้นก็เป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่อาจจะต้องใช้ skill play ในการเล่นนิดนึงนะครับตัวละครอื่นๆนะครับผมอาจจะให้จัดอยู่ในตัวของ tier A นะครับก็จะมีด้วยกันตัว สอง ตัวนะครับก็คือตัวของซาเมียแล้วก็ตัวของซือบาซาสองตัวละครนี้ก็ไม่ได้แย่นะทุกคนจะเห็นว่าจริงๆแล้วมันก็ยัง tier A อยู่นะครับผมก็ไม่ได้เอาลงมาถึงแบบว่า tier C หรือว่า tier B ใช่ไหมนะครับก็อย่างที่บอกแหละว่ายังไงซะทุกตัวละครนะครับมันมีจุดเด่นจุดด้อยของแต่ละตัวละครเนาะการเรียนรู้จุดเด่นจุดด้อยเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าการมาดู tier list นะครับอ่าแล้วตัวของซาเมียกับตัวของซึบาสะมีข้อเสียอะไรบ้างนะครับตัวของซาเมียเองจริงๆแล้วมันมีข้อดีในเรื่องของการที่ว่าเขาสามารถต่อจากระยะไกลได้นะครับเป็นหนึ่งในตัวละครที่ตีไกลที่สุดในเกมแล้วมั้งนะครับคือเริ่ม PVP มาเขาสามารถยิงต่อจากระยะไกลได้เลยใช่ไหมครับกดคลิกซ้ายค้างแล้วก็ยิงต่อจากระยะไกลได้เลยนะครับแต่ว่าพอโดนพอซาเมียโดนประชิดตัวแล้วเนี่ยจะเล่นลำบากยิ่งขึ้น แต่ถามว่าซาเมียมีวิธีแก้ไขไหมก็มีครับมีวิธีการแก้ทางคนที่เข้ามาใกล้ๆอยู่ ก็คือเขาสามารถ dash หลบแล้วก็โจมตีธรรมดาหนึ่งครั้งเพื่องัดศัตรูขึ้นกลางอากาศได้นะครับแล้วก็จากนั้นก็คือโซโล่โจมตีกลางอากาศใช่ไหมครับแต่ว่าไอการไอลักษณะการแก้ทางแบบนี้มันใช้ทรัพยากรในการเล่นค่อนข้างเยอะครับหมายความว่ายังไงเออเวลาเราเล่นเกมตัวของ Tower of Fantasy เนาะมันจะมีในส่วนของ Stamina สอง ประเภทนะครับ Stamina ประเภทแรกคือการ dodge นะครับอีก Stamina ประเภทหนึ่งคือการชาร์จโจมตี สอง เกจเนี้ยแยกกันนะครับซาเมียใช้เอ่อ Stamina จากการ dodge เพื่องัดศัตรูนะครับแล้วก็การโจมตีจากกลางอากาศเนี่ยนะครับตัวของ Stamina ไอตัวซาเมียเองก็ใช้ stamina จากการชาร์จโจมตีเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นการใช้การเสีย stamina ถึง สอง ส่วนในการทำ combo เนี่ยมันทำให้เวลาเราสลับไปเล่นตัวละครอื่นแล้วเนี่ย ตัวละครอื่นไม่มีเอ่อไม่มีในส่วนของทรัพยากรในส่วนนี้ใช้นะครับก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนกับว่าซาเมียโดนแย่งไปหมดเลยนะครับตัวละครอื่นก็อดเล่นนะครับโดยภาพรวมแล้วมันก็เลยดูแย่กว่าตัวละคร carry อื่นๆนะครับส่วนตัวอย่างซึบาสะเองนะครับในแง่ของการรีด ดี พี เอส ก็จะสู้ตัวละครอย่างพวกโคลหรือว่าตัวอย่างตัวซาเมียเองไม่ค่อยได้เนาะอ่าด้วยความที่ปัจจุบันมันเป็น meta ไฟฟ้าด้วยการมาของเนเมซิสด้วยนะนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการโจมตีที่ค่อนข้างช้า เป็นตัวธนูนั่นแหละนะครับมันก็อาจจะโจมตีสู้กับตัวละครอย่างปืนประเภทปืนหรือว่าตัวละครประเภทดาบอะไรเงี้ยได้ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับครั้นจะไปเล่นระยะไกลตัวของเอ่อตัวของซึบาสะเองก็ไม่ได้มีระยะอะไรที่ไกลมากขนาดนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเรายิ่งฉีกระยะไกลมากจนเกินไปเนี่ยซึบาสะจะยิงไม่ค่อยโดนครับอ่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องมาเล่นระยะกลางเนาะนะครับโดยภาพรวมแล้วการรีด ดี พี เอส ของซึบาสะเลยไม่ได้โหดมากมายนะครับแต่ซึบาสะก็ไม่ได้แย่นะครับซึบาสะเองก็มีในส่วนของ skill อาวุธที่สามารถขัดศัตรูได้นะครับอ่าก็ทำให้การต่อ combo ของศัตรูนั้นยากยิ่งขึ้นนะครับรวมถึงในเรื่องของการ dash แล้วก็การโจมตีใช่ไหมครับจากตัวของกลุ่มดาวหนึ่งซึ่งซึ่งไอการทำแบบนี้มันสามารถ buff เพื่อนร่วมทีมได้ ก็ทำให้เวลาเราเล่น แลก damage กันมันดูดียิ่งขึ้นนะครับเพราะงั้นซูบาสะเองก็มีจุดเด่นเช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าเรื่องของการรีด ดี พี เอส มันสู้คนอื่นไม่ได้นั่นเองนะครับเพราะงั้นโดยภาพรวมของ tier list ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ อย่างไรก็ดีผมก็แนะนำว่าเวลาเราจัดทีมเนี่ยก็คือให้มันมีหลากหลายละกันนะครับเออผมก็แนะนำว่า หนึ่ง ตัวละครในทีมมันควรจะต้องมีตัวละคร Shatter สักตัวหนึ่งเนาะเพื่อช่วยในการเจาะเกราะมอนเขาเข้ามาใกล้ๆเราแล้วก็เอาตัวละคร Shatter เนี่ยไปเจาะเกราะเขานะครับอีกหนึ่งตัวละครก็เราก็จะเลือกได้ครับว่าจะเป็นแบบไหนอ่ะบางผมก็เห็นบางคนเล่นเป็นตัวละคร Shatter สองคนเลยช่วยกันเจาะเกราะนะครับเล่นเป็นตัวเมอริลคนนึงอีกคนนึงเล่นเป็นฮูมาอะไรเงี้ยแล้วก็อีกหนึ่งตัวละครจะเป็น flex นะครับเล่นอะไรก็ได้เช่นเอ่ออาจจะเล่นเป็นตัวละครระยะไกลอะไรเงี้ยนะครับซึ่งค่อนข้าง recommend นะในทีมหนึ่งทีมเนี่ยเราควรจะต้องมีทั้งระยะใกล้และก็ระยะไกลเนาะถ้าเราเล่น Shatter ไป
Okay.
สอง ตัวแล้วอีกตัวหนึ่งอีกตัวละครหนึ่งก็ควรจะเล่นเป็นระยะไกล เพื่อทำให้เขาเวลาเขา kite เราอะเวลาเขาแบบว่าสมมติสมมติเขาหนีเราอะไรเงี้ยนะครับเราก็ยังสามารถใช้ตัวละครระยะไกลตอดเขาได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับอ่ะหรือบางคนผมก็เห็นบางคนใช้เป็นตัวละครระยะใกล้เป็นตัวละคร Shatter มอนเช่นตัวของเมอริลหรือฮูมาใช่ไหมหนึ่งหนึ่งสล็อตอีกสล็อตหนึ่งเล่นเป็นตัวละครระยะไกลอาจจะเล่นเป็นตัวของซาเมียหรือว่าซือบาสะอะไรเงี้ยแล้วก็อีกสล็อตหนึ่งเล่นเป็นตัว heal อ่าอาจจะใช้เป็นตัวโคโค่ก็ได้ใช้เป็นตัวของเนเมซิสก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนจะดีไซน์นะครับแต่ก่อนจะจากกันไปนะครับผมก็ทิ้งท้ายเป็น gameplay PVP เนาะนะครับเกมนี้เป็นเกมที่ผมมองว่าเออมันมันมันมีอะไรให้ได้เรียนรู้กันนะครับก็เลยเอามาฝากกันนะครับมีจังหวะที่ผมแบบว่าแพ้มีจังหวะที่ผมแบบว่าเออชิงจังหวะได้เปรียบคืนขึ้นมาอะไรเงี้ยนะครับก็น่าสนใจเลยทีเดียวอ่ะก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ จังหวะนี้จะเห็นว่าเขาเนี่ยพยายามเข้าใกล้ประชิดตัวผมเนาะนะครับเนื่องจากว่าเขามี combo นะครับในส่วนของถุงมือไลลิกนะครับที่สามารถลดระยะเข้ามาหาผมได้แล้วก็ stun ผมนะครับรวมถึงตัวของฮูมาเองก็มี ซี ซี ที่ค่อนข้างหนา แล้วเขาก็กดระเบิด missile ด้วยนะครับก็จะเห็นว่าเกาะผมเนี่ยไปไวมากนะครับผมก็พยายามสู้แล้วนะพยายามเอาตัวของเมอริลที่มีความมีการการ ซี ซี เข้ามาช่วยนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็เออไม่ไหวนะครับก็เลยทำให้ผมเสียสกอร์ในจุดนี้ไปนะครับ อาจจะเห็นว่านะครับในระยะประชิดเนี่ยผมสู้เขาไม่ได้เลยเนาะนะครับก็เป็นการโชว์ข้อเสียของตัวเมอริลได้เหมือนกันนะนะครับถึงแม้ว่าเมอริลมันจะเก่งในเรื่องของการการ ซี ซี ก็จริงนะครับแต่จะเห็นว่ามันไม่ได้ต้าน damage นะครับถ้าเขาประโคม damage อัดผมในระหว่างที่ผมกำลังออก combo อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ทำให้เกราะผมไปไวเหมือนกันอ่ะเพราะฉะนั้นในจุดนี้ผมก็เลยเปลี่ยนสไตล์การเล่นนะครับมาเป็นลักษณะของการ kite มากขึ้นนะครับพยายามทิ้งระยะจากเขาให้มากขึ้นทำให้ combo เขาเนี่ยเล่นได้ยากขึ้นนะครับจะเห็นว่าผมใช้ตัวของซึบาสะคู่กับตัวเนเมซิสบ่อยมากขึ้นเนาะนะครับทั้งนี้ก็เพื่อป้องกัน combo ระยะใกล้ของเขานั่นเองครับ อ่ะอีกเทคนิคนึงที่ผมใช้นะครับในการ PVP ครั้งนี้ก็คือการเล่นใกล้ๆกับตัวของเสาเนเมซิสนะครับก็อย่างที่คุยกันเมื่อกี้เนาะว่าอาวุธหลายๆชิ้นของเขาเนี่ยเป็นอาวุธระยะใกล้หมดเลยนะครับเพราะงั้นผมก็เลยเล่นใกล้ๆกับตัวของเสาเนเมซิสเนาะนะครับทั้งนี้ก็เพื่อว่าเออก็เป็นการขู่เขาในตัวด้วยนะครับว่าถ้าเขาเข้ามาใกล้ๆผมเพื่อจะทำ combo อะไรของเขาเนี่ยเขาต้องโดนเสาเนเมซิสผมช็อตนะอ่าอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับซึ่งถ้าเขาไม่ยอมเข้าใกล้มาผมก็สามารถใช้เนเมซิสแล้วก็ซื้อภาษาในการตอดเขาได้นั่นเองนะครับอ่าและนี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะครับใครเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยละกันนะครับผมก็หวังว่านะครับคลิปนี้น่าจะทำให้เพื่อนๆเล่น PVP ได้สนุกยิ่งขึ้นนะครับเอาไว้ส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นเนื้อหาอะไรต่อไปก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนละกันครับ
灼熱の信念。